อ้าวสวัสดีครับเนื่องในวันนี้อากาศดีมากร้อนชิบหาย เอาล่ะ มีใครสงสัยไหมว่าว่าผมเล่นBrightยังไง เอาจริงก็ไม่มีหรอก <coughs> พอมาอัดเสียงก็รู้สึกว่ามีเสมหะขึ้นมาทันที <coughs> มาดูกันดีกว่าว่าผมเล่นยังไง คือเวลาผมเล่นBrightเนี่ย ผมชอบเอาBrightไปป่ามากกว่า ผมรู้สึกว่าเอาBrightไปป่าแล้วมันเกิดง่ายดีและแรงด้วย ผมก็จะฟาร์มไปเรื่อยๆจนกว่าผมจะเวลสี่ เฮ้อเวลสี่แล้ว ผมจะทำอะไรนั่นหรอ ใช่แล้วผมจะเข้าไปใส่ carry ฝั่งตรงข้ามแบบไม่ปานีเทลคงคิดในใจแล้วว่าลุมกันสามตัวไม่ตายได้ไง แล้วผมจะบอกว่าผมมี skill ลัดที่ทรงพลังมาก แหมแหมไม่ต้องชมครับเขิน ก็แย่แล้วช็อตนี้ผมชอบเทลมาก ผมเลยเข้าไปบอกชอบเทลสักหน่อย เทลคงจะดีใจแน่ๆเลย หวังว่าเทลคงชอบผมกลับมั้งนะ และนี่คือช็อตที่ดีที่สุดในเกมนี้ และอีกตัวเดียวผมก็จะได้ quad kill เอาไงครับคุณม้า ผมรอคุณอยู่
อ้าวเฮ้ย
เออขอบคุณคุณเวเลสมากเลยนะครับ ขอบคุณที่ออกให้นะครับ แล้วเพื่อนเขาจะจบกันแล้ว ผมต้องไปอยู่ในซีนให้ได้เลย ถึงแม้พิมพ์ผมจะรีบสักแค่ไหน แต่ผมก็ต้องอยู่ในซีนให้ได้ เพราะว่าผมเป็นตัวเอก ไม่ใช่แล้ว จะว่าไปใช้รูปนี้ก็คุ้มเหมือนกันนะเนี่ย เอาล่ะผมก็จบไปอย่างสวยงาม ถ้าขัดใจเมนท่านไหนก็สามารถแนะนำกันได้นะครับ จะได้เป็นความรู้ให้กับผม เพราะจริงๆผมก็ไม่ได้เก่งขนาดนั้น เอาล่ะสำหรับวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ ถ้าเสียงไม่ชัดหรือติดขัดอะไรก็ขออภัยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามมากกว่านี้ ไปแล้วครับ บุยบุย